ไอ้เรื่องการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ยครับมันมีผลทางกฎหมาย ซึ่งถ้าอยากรู้นะครับต้องฟังทางนี้สักนิดนึงนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าคลิปเนี่ยผมทำมาไม่ได้จะเข้าข้างเจ้าหนี้หรือลูกหนี้นะครับ แต่ว่าก็มาให้ความรู้ทางกฎหมาย ส่วนมันจะเป็นโทษหรือว่าเป็นผลดีกับใครนะครับ ก็คงต้องไปตัดสินกันเอาเองนะครับ ทีนี้มาดูก่อนนะว่ากฎหมายเนี่ยนะครับเกี่ยวกับการเรียกดอกนะครับในทางกฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ถ้าเกินจากนี้ถือว่าเกินอัตรา แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่า ไอ้ลักษณะดอกเบี้ยตรงนี้นะครับใช้กับเฉพาะประชาชนทั่วไปกู้ยืมกันเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกสถาบันการเงินธนาคารอะไรพวกนี้เขาจะมีกฎหมายอื่นๆมา กำหนดแทนนะครับ เพราะฉะนั้นในอัตราดอกเบี้ยตรงนี้นะครับไม่รวมถึงสถาบันการเงินต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูก่อนนะครับว่าการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ยมันมีโทษทางอาญาด้วยนะครับ แล้วก็มีผลทางกฎหมายแพ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ยมันมีโทษนะครับจำคุกไม่เกินสองปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ ตามพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา สองห้าหกศูนย์ นะครับ ทีนี้ มาดูฝั่งเจ้าหนี้ก่อนนะครับว่ามันจะมีผลยังไงกับเจ้าหนี้บ้าง เจ้าหนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยดอกเกินอัตรานะครับ ก็จะมีโทษทางอาญาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอาจจะทำเป็นสัญญาร่วมลงทุนกันนะครับ แต่ว่าให้เขาจ่ายผลตอบแทนเยอะๆตรงนี้นะครับ ศาลอาจจะตีความได้ว่าเป็นการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา ซึ่งก็มีโทษอย่างที่บอกนะครับ คุกสองปีปรับ สองแสน นั่นคือโทษสูงสุดนะครับ ทีนี้ในทางแพ่งเนี่ยนะครับ ทางแพ่งเมื่อคุณปล่อยดอกเบี้ยเกินอัตราแล้วเนี่ย ในส่วนดอกเนี่ยจะเป็นโมฆะนะครับเมื่อลูกหนี้เขาใช้เงินต้นครบแล้วเนี่ยนะครับไอ้ส่วนดอกเนี่ยไปเรียกเพิ่มไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการฟ้องร้องกันนะครับ ตรงเนี้ยจะเรียกเพิ่มไม่ได้ เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ยมันไป ถ้ามีการปล่อย กู้นะครับ กู้ยืมเงินเรียกดอกเกินอัตราตรงนี้นะครับ เจ้าหนี้จะอดได้ดอกนะครับ อันนี้ก็เป็นผลทางกฎหมายของฝ่ายเจ้าหนี้นะครับ ทีนี้ฝ่ายลูกหนี้เนี่ยถามว่า เอ้ยอย่างนี้ลูกหนี้ก็ได้ประโยชน์สิ ถูกต้องครับ ลูกหนี้ได้ประโยชน์ถ้าเกิดว่าไปกู้ยืมเงินกันแล้วเรียกดอกเกินอัตราเนี่ยครับ แต่ทีนี้ เวลาเขาทำสัญญากู้ยืมกันเนี่ย เจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยบางทีเขาก็ทำกันแบบไม่ให้อัดคลิปไม่ให้มีหลักฐานอื่นอะไรเลยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่งมอบเงินกันเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับ มันก็เป็นช่องหนึ่งนะฮะที่จะให้ทางเจ้าหนี้เนี่ยเขาไม่มีหลักฐานนะครับ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกหนี้ไปเบี้ยวเจ้าหนี้เนี่ยนะครับอาจจะโดนตามทวงนะครับ บางทีก็โดนข่มขู่หรือว่าประจานอะไรต่างๆนะครับในลักษณะที่เป็นการเลี่ยงกฎหมาย ซึ่งไม่ให้เจ้าหนี้ถูกดำเนินคดีนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกนะว่า ลูกหนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องใช้ชีวิตลำบากสักนิดนึงนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นแค่ความรู้ทางกฎหมายเบื้องต้นนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ไม่ได้สนับสนุนนะว่าให้คนจะไปเป็นหนี้หรือว่าไปกู้ยืมเงินอะไรกันที่ไม่ถูกกฎหมายนะครับ แต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยก็ฟังเป็นความรู้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใครจะไปประยุกต์ใช้ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมก็แค่มาให้ความรู้นะครับ ส่วนจะเป็นผลดีหรือผลเสียกับใคร ก็ต้องไปคิดกันเอาเองครับ